สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณชาทารอตนะคะ วันนี้ก็มาเลยนะคะ ดวงประจำเดือนธันวาคมนะคะ ปี 2567 นะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ที่เกิดวันที่ 23 กันยาถึง 22 ตุลาคม โอเค มีโพยตรงนี้นะคะกำลังอ่านให้ทุกคนฟัง เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่วันที่เข้ามาให้ด้วยนะคะ ถามว่าทำไมมันไม่ตรงสำหรับบางคนก็อันนี้นับเป็นตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็เลยเป็นแบบนี้นะ มันจะมีความเบี่ยงๆกับโหราศาสตร์ไทยนิดนึงนะคะทีนี้เราก็จะมาเช็คกันดูนะคะ ว่าดวงโดยรวมของคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมเป็น Queen of Cups นะคะ แล้วก็เป็น Page of Swords นะคะQueen of Cups Page of Swords นะคะ ช่วงนี้ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะ เป็นเดือนที่ไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าให้ระวังอะไรเก่าๆกลับมานะ อะไรเก่าๆที่ว่าจะเป็นคนก็ได้ จะเป็นปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นในอดีตแล้ว แล้วหวนกลับมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นญาติที่ไม่ได้เจอกันนาน เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน หรือแม้กระทั่งคนเก่าๆของเราก็มีสิทธิ์ที่จะหวนกลับคืนมาให้เราได้พบได้เจอในช่วงนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยช่วงนี้เตรียมตัวรับมือกับอะไรเก่าๆนิดนึงนะ ทีนี้เรามาดูการงานกันนะคะ ว่าการงานของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ การงานถือว่าค่อนข้างคล่องตัวนะคะ แต่เพียงแค่ว่าหลายคนอาจจะเจอในเรื่องของการปรับโครงสร้างขององค์กรนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะมีในเรื่องของการปรับโยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือว่า ในบางคนก็ เจอกรณีที่อาจจะมีการแบบ เปลี่ยนงานหรือว่า มีการที่จะปรับในเรื่องของ description job description ของงานหรือว่า detail งานที่เราได้รับ อาจจะมีการเพิ่มโปรเจกต์ให้เราทำอาจจะมีงานเสริมงานเพิ่มงานเติมมาให้เราทำนะคะเพราะนั้นก็ให้ทำใจรอเลยค่ะ ความวุ่นวายความเหนื่อยล้ามันจะตามมาหลังจากนั้นแน่นอนนะคะแต่ถามว่าแย่ไหมก็อาจจะไม่ได้แย่นะคะ ในผลกระทบขององค์กรหลายๆอย่างนะ เราก็ยังสามารถที่จะเดินไปหรือว่าไปต่อได้ ส่วนหลายๆคนที่กำลังหมด passion กับการทำงานก็สู้ก่อนนะคะ สู้ไปก่อนนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนงานนะตอนนี้นะ เพราะนั้นรอฤกษ์นิดนึงนะคะ ถ้าสามารถเปลี่ยนงานในฤกษ์ที่ดีได้ เราก็จะสามารถ move ไปหางานที่มันโอเคกว่านี้ได้ จะได้ไม่ต้องหนีเสือปะจระเข้นะ ทีนี้มาดูดวงการเงินของคุณนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเงินเป็น Six of Swords แล้วก็เป็น Death นะคะ เพราะนั้นบริหารจัดการการเงินดีๆนะ ถ้าบริหารจัดการการเงินไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะช็อตได้ในวันนี้ในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่า จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามารัดตัวไม่ว่าจะเป็น Fixed Cost ก็คือหนี้เดิม หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายในทุกๆเดือนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเข้ามาตึงแล้วมา fix ตัวนะคะ ทีเนี้ยถ้าเราไม่บริหารจัดการดีๆปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาและทำให้เราเนี่ยต้องไปวิ่งยืมมาวิ่งหมุนใช้จ่ายก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นบริหารจัดการดีๆ ถ้าไม่บริหารจัดการดีๆช็อตได้เลยนะคะ จากค่าใช้จ่ายที่มันช็อกเข้ามานะ อันนี้คือในเรื่องของการเงิน ต่อไปสุขภาพ ไหนดูซิสุขภาพของคนราศีตุลเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพช่วงนี้ ตกคามานะคะ ตก Four of Cups โอเคช่วงนี้พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะระวังอาการภูมิแพ้ด้วยนะ โดยรวมถือว่าดีค่ะแต่ว่าหลายท่านอาจจะโดนภูมิแพ้โจมตีเข้ามาเป็นจุดอ่อนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบว่ามีอาการแบบนอนหลับยากหรือว่ามีความรำคาญในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเพราะภูมิแพ้เรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันจะแบบจุกจิกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยรวมไม่ได้ถึงขั้นมีล้มเจ็บล้มป่วยอะไรนะคะ นอกเหนือจากสุขภาพกายแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพใจตัวเองเป็นสำคัญนะคะสุขภาพใจก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ต้องดูแลในช่วงนี้เพราะว่าอารมณ์ของเราเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงนะคะแล้วส่งผลกระทบบางคนคิดมากบางคนนอนไม่หลับ บางคนแบบโหเจอเอฟเฟกต์ของอารมณ์จากฮอร์โมนก็มีนะคะเพราะนั้นก็พยายามดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพสิ่งที่กินเข้าไปการนอนการออกกำลังกายว่ามัน balance กันดีไหมนะคะก็จะช่วยทุเลาสิ่งตรงนี้หรือบรรเทาให้มันน้อยลงไปได้ อ่ะทีนี้มาดูความรักของชาวราศีตุลนะคะเอาจากคนโสดก่อนเลย คนโสดช่วงนี้เดี๋ยวก็มีคนเข้ามานะคะแต่เพียงแค่เราแลดูเหมือนไม่พร้อมจะรับใครอ่ะ ชาวราศีตุลนะคะส่วนมากแลดูเหมือนยังไม่พร้อมจะรับใครปากบอกว่าเหงานะแต่พอเขาเข้ามาแล้วเราก็ไม่เอาอ่ะนะคะเพราะนั้นคนโสดมีคนเข้ามาจีบนะคะแต่คุณจะเปิดใจไหมมันเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ อ่ะทีนี้มาดูซิคนมีคนคุยหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลัง น้อยจงน้อยใจอยู่เลยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังน้อยใจช่วงนี้อยู่ในช่วงของการแบบ ความสัมพันธ์กำลังเดินหน้ากำลังพยายามทำความรู้จักกันกำลังพยายามเข้าใจความเป็นเขาแล้วก็ กำลังเจอกับมรสุมคู่รักอยู่นะคะกำลัง copy paste อยู่นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ค่อยๆเดินหน้าไปนะคะบางคู่เนี่ยต้องระมัดระวังมากๆนะคะถ้าเกิดกรณีที่เรามีเกณฑ์สงสัยว่าเอ๊ะเขามีตัวเลือกอื่นหรือมีคุยอื่นไหมจริงๆก็มีโอกาสในเรื่องของ third party เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามเผื่อใจหรือว่าระมัดระวังตรงนี้ไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะแต่ใดๆคือโดยรวมแล้วเนี่ยถามว่าแย่ไหมสำหรับการเป็นคนคุยไม่แย่นะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นมากกว่านี้ก็พยายามเปิดโอกาสพยายามรู้จักกันมากขึ้นพยายามหาเวลาที่จะคุยจะ deep talk กันมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเดินหน้ากันได้ไวมากกว่านี้นะคะ มากกว่าเวลาที่มันควรจะเป็นด้วยนะคะเพราะนั้นก็พยายามทำความรู้จักกันมากๆนะ อ่ะต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ราศีตุลนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ระมัดระวังการทะเลาะกันนิดนึงนะคะระมัดระวังการมีปากเสียงนะคะจากความระแวงหรือว่าความคิดมากความกลัวด้วยว่าเมื่อกี้เราก็เพิ่งพูดกันเนาะว่าอารมณ์ของคุณจะไม่มั่นคงนะคะอาจจะเป็น point นึงที่ทำให้คุณเนี่ยนำไปทะเลาะกับเขาก็ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะจุด turning point เล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ สามารถเป็นจุดใหญ่ๆที่จะทำให้ความสัมพันธ์คุณสะเทือนไปจนถึงขั้นห่างกันสักพักเลยก็ได้หรือไปได้ไกลมากกว่านั้นนะคะ เพราะนั้นเนี่ยในเมื่อรู้จุดแล้วมันอาจจะเกิดชาวราศีตุลก็พยายามระมัดระวังในเรื่องของความรักตรงนี้ไว้มากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือดวงโดยรวมของพวกคุณเดี๋ยวชาจะเปิด Oracle Card เพิ่มให้นะคะ ว่าคุณได้ไพ่ Oracle เป็นอะไรบ้างเนาะ ไหนดูซิอันนี้เป็นชุด Angel นะคะ ไหนดูซิว่าคุณได้อะไรบ้าง ได้เป็น peaceful resolution นะคะ <laughs> ได้เป็น peaceful resolution peaceful ก็คือการหาความสงบให้กับตัวเองนะคะ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดช่วงไหนที่เราอารมณ์ไม่ดีนะ ช่วงไหนที่เราอารมณ์ไม่ดี ช่วงไหนที่เรารู้สึกว่า ช่วงนี้เราแบบอยากวีนจังเลยอยากทะเลาะจังเลยก็พยายามเลี่ยงนะคะ ลองไปนั่งสงบสงบหา peaceful ให้ตัวเองนะคะ within the next few months นะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รอให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนนะจะประมาณเดือน2เดือนหลังจากนี้ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นมากกว่าที่มันเป็นในตอนนี้นะคะ เพราะนั้นก็ให้ keep calm นะคะ แล้วก็ keep going นะคะ อย่าท้อแท้ ค่อยๆเดินไปต่อเรื่อยๆแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาด้วย ช่วงนี้อาจจะดูพูดแล้วก็แปลกๆนิดนึงนะคะพอดีไม่ค่อยชินกล้อง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ฝากกดติดตามให้ชาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงชาจะมาทำคลิปอย่างเงี้ยให้ทุกเดือนเลยนะคะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบายค่ะ